ทำขนมบ้าบิ่นฟักทองกินกัน ทำง่ายอร่อย ไปลงมือทำกันเลยค่ะ ไข่ไก่เบอร์ 1 1 ฟอง น้ำตาลทรายขาว 4 ช้อนโต๊ะ เกลือนิดหน่อย คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เข้ากันแล้วใส่กะทิลงไป 200 ml คนส่วนผสมให้เข้ากัน เข้ากันแล้วใส่แป้งเท้าลงไป 1 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยแป้งมัน 5 ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวเหนียว 10 ช้อนโต๊ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วใส่ฟักทองนึ่งสุกลงไป 400 กรัม คนให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เข้ากันดีแล้วใส่ข้าวโพดลงไป 1 ฝักหรือปริมาณตามชอบ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เตรียมตั้งเตาได้เลยค่ะ วันนี้ใช้เป็นกระทะสี่หลุมใบเดิมนะคะ เราจะใช้เป็นไฟอ่อนที่สุดเลยนะ กระทะเริ่มร้อนแล้วก็ใส่ขนมลงไปได้เลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนสนใจกระทะสี่หลุมกดเข้าไปดูได้เลยค่ะ ที่พื้นที่แสดงสินค้าหน้าโปรไฟล์ TikTok เบล เช็คว่าขนมเรากลับด้านได้หรือยังนะคะ ให้พลิกดูแบบนี้ค่ะ ถ้าด้านล่างขึ้นเป็นสีเหลืองทองแล้วให้พลิกกลับด้านได้เลยนะคะ ขนมบ้าบิ่นฟักทองเนี่ยเขามีความนิ่มกว่าตัวอื่นนะ ก็จะกลับด้านยากนิดนึงในรอบแรกค่ะ รอบต่อๆไปก็กลับด้านไม่ยากแล้วนะคะ เพื่อนๆที่ฟังสูตรไม่ทันนะคะ กดเข้าไปดูสูตรได้ในคอมเมนต์นะ เบลจะใส่สูตรขนมไว้ให้ในคอมเมนต์อีกทีนึงค่ะ ถ้าใครมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ